แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี
สนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งอยู่คู่ครัวไทยมากกว่า หกสิบ ปี
รอมื้อนี้มาตั้งนาน จะซัดให้หมดทุกจาน วันนี้วันดีคงไม่ต้องมีพิธีการมากมาย คนกันเอง และโต๊ะจีนนี้จะยังคงหมุนไปเราจะวนกินกันไม่คิดแบ่งปันให้ใคร ที่อื่นเราอาจไม่มองหน้ากันแต่ตอนนี้เราจะนั่งข้างกันเพื่อนกัน อีกสมัย ลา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  ว้าวลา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  ว้าวลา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  ว้าว น้องมาชงให้เพื่อนพี่หน่อย ขวดนี้พี่เอามาเอง พูดเลยของดีกลั่นจากความเชื่อใจที่คนเขามีให้ หารู้ไหมว่า โต๊ะจีนนี้จะยังคงหมุนไปเราจะวนกินกันไม่คิดแบ่งปันให้ใคร ไม่ว่าคนอื่นจะหิวยังไงปากท้องของเราสำคัญกว่าใครไม่เคย ที่จะมีคำว่าพอ ลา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  ว้าวลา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  ว้าวลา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  ว้าว ขอบคุณครับครับ
สู่รายการแฉ
สวัสดีน้องแม็กซ์ด้วยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้แค่ยืนก็เท่แล้วอะ
จริง
แค่ยืนก็หล่อแล้ว
เสียงนุ่มมากเสียงนุ่ม
โอ้
ลูก
มาก
โห
สี่ขวบแล้วเหรอ
ห้าขวบกว่าแล้วครับผม
ๆห้าขวบกว่าแล้ว
เป็นไง
ใช่ครับ
โต๊ะจีนครับผม
เออ
ครับผม
ไม่อยากสัมภาษณ์เลย
ทำไมมด
มันถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนนะ
ลูกห้าขวบกว่าแล้วใช่ไหม
เอานี่หล่อขึ้นนะเนี่ย
โอ้
ครับผม
นะฮะ
เธอแบบเป็นพ่อที่แซ่บมากเลยเธอรู้ป่ะ
มองมุม
ครับแซบก็ได้ครับพี่
คล้ายๆหน้าเหมือนพี่เคนเหมือนกัน
ฮะ
อายุเท่าไหร่แล้วอะ
ใช่
ผมสามสิบครับเดี๋ยวขอใส่แว่นตามองพี่ๆไม่ชัด
แต่แน่มีมุก
สามสิบเท่านั้นเองเหรออายุสามสิบเองเหรอ
ครับสามสิบพี่ ครับพี่แต่หน้าผมอาจจะไปแล้ว
แต่เราไม่เราเห็นคุณมานานเจ็ดแปดปีตั้งแต่ The Voice ซี
เจ็ดแปดปีแล้ว
ใช่ครับ
ซั่นแรก
The Voice
ก็เข้ามาตั้งแต่ยี่สิบนิดๆครับ
เลย
อ่าฮะ
ก็ไม่ได้มารายการนี้สองสามปีแล้วเนาะ
ใช่ครับนานแล้ว
อืม
สามปีแล้ว
สามสอง
สอง
ประมาณ
สองปี
ปี
ใช่
กว่าๆ
อืม
อู้อ้าวสัมภาษณ์เพลงของพี่อยากจะคุยเรื่องชีวิตของเธอมากเลยอ่ะ
อืม
ครับผม
เพลงอะโปรโมทอยากพูดอะไรพูดไปเพลงนี้มันพิเศษยังไงอะไรยังไง
เพลงนี้
พูดไปเลย
พูดเร็วๆพูดเร็วๆเรื่องเพลงพูดเร็วๆ
พูดแบบเร็วๆอ่ะจะ
ปล่อย
โต๊ะ
ได้
พูดเร็วพูด
จีนโต๊ะ
โอเคครับ
ส่วนตัว
จีน
เพลงนี้ชื่อว่าโต๊ะจีนครับเป็นเพลงที่พูดถึงคอร์รัปชันในประเทศไทยครับผม
อ๋อ
จบ
เป็นเรื่องราวที่เราคิดแต่งขึ้นมาเองจากการไปกินโต๊ะจีนน่ะเหรอ
เอ่อไม่เชิงครับคนอื่นเขาไปกินมาแล้วเขาแบบว่าไม่ยอมจ่ายตังค์ครับผม
อ๋อ
อื ม
แล้วยังไง
คือเอาจริงๆก็คือเอาเอาพูดตรงๆก็คือเพลงนี้เป็นเพลงที่ คือเคยไหมเด็กๆที่เขาบอกว่า ผู้ใหญ่จะบอกว่าอย่าไปสนใจเลยเรื่องพวกนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเวลาเขาคุยกันทะเลาะกันข้างหน้าทีวีอย่างเงี้ยสุดท้ายเขาก็ไปกินข้าวกันหลังเวทีอยู่ดี
อืม
อ๋อ
ก็ทุกอย่างก็เป็นผลประโยชน์และเป็นธุรกิจอันนี้ผมเป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อ่า
อืม
ผมก็เลยแบบอยากจะแต่งเพลงนี้ขึ้นมา
ฮะ
เพราะฉะนั้นเอาจริงเสียดสีสังคมนั่นแหละ
อืม
ใช่ครับ
เพลงนี้ก็คือเสียดสีสังคมจริงๆว่าเออจริงๆนะเวลาที่เขาคุยอะไรกันไปก็ส่วนใหญ่ก็อยู่บนโต๊ะจีน
ครับ
ใช่ครับ
ก็คือโต๊ะจีนเนี่ยมันมีความหมายอะไรได้มากกว่านั้น
ครับ
อืม
ถ้าลองฟังดูดีๆจะมีเยอะแยะข้างในอยู่ในเพลงครับอ่าลองไปตีความหมาย
ก็ ถูกต้องครับผม
อะไรเช่น
กันเอง
เช่นก็อย่างท่อนผู้หญิงที่ผมแต่งมาก็มันก็จะเป็นเหมือนกับเสียงของคนผู้คน
อืม
อืม
ที่บอกว่าคุณพี่ขาหนูรู้ว่าพี่ต้องกินต้องใช้แต่สิ่งที่พี่เอาไปมันใช่ของพี่หรือเปล่าคุณพี่ขาพี่กินลงได้ยังไง
อืม
ต้องพูดยังไงให้พี่เข้าใจเคยฟังเสียงของพวกเราไหมแต่เมื่อกี้ผมไม่ได้ร้องเพราะไม่มีผู้หญิง
อ๋
อ๋อมันจะมีเสียงผู้หญิง
อ๋อ
อ
ด้วยมันจะมีเสียงผู้หญิง
ใช่
ถ้าเวอร์ชั่นเต็มจะมีผู้หญิงด้วยมีผู้หญิง
ร้องด้วยอ่า
ใช่ครับ
ร้องด้วย
ครับผมอ่ะก็ลองไปตั้งใจฟังกันดูดีๆแล้ว
นะครับ
ได้
อ่าฮะ
กันว่าจริงอย่างที่ว่าหรือเปล่าอ่า
มันก็เสียดสีสังคมเต็มที่เลยเพลงนี้อยากจะบอกอะไรกับใครคนใน
ใช่ จริงๆก็ อยากจะบอก แม้แต่แม้กระทั่งตัวผมเองด้วยนะเพราะว่าบางครั้งเราก็ไม่รู้หรอกว่าคอร์รัปชันเนี่ยมันมันเกิดขึ้นกับเราโดยตรงหรือเปล่าหรือว่า
อืม
ครับ
ทางอ้อม
อืม
อืม
เราไม่รู้หรอกว่าคือมันไม่จำเป็นต้องเป็นในรัฐสภาเท่านั้นหรือเป็นเฉพาะการเมืองเท่านั้นบนท้องถนนในโรงเรียนก็มี
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เป็นเพลงที่
อืม
ทุกที่องค์กร
ใช่
มันมีทุกองค์กร
ทุกองค์กร
เป็นเพลงที่มันสะท้อนตัวผมเองด้วยว่าเอ้ยเราทำสิ่งนี้หรือเปล่ากูทำอะไรนี้ไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
อืม
เพลงขั้นกูแกก็ร้องเหรอ
อ่าใช่พี่
ล่อก็แบบว่าเจอขั้นกูที่แบบ
อ่าฮะ
ประสบความสำเร็จเป็นของน้องหมดเลย
Original Soundtrack ใช่
ใช่ครับเป็นเป็นเอ่อผมเองครับ
แต่งด้วยไหม
ฮะไม่ได้แต่งครับวันนั้น
แต่ง ร้องอย่างเดียวอันนี้ร้องเดียวแต่นอกจากร้องเพลงเขียนเพลงแล้วมีการเขียนหนังสือด้วยเหรอครับเคยเขียนหนังสือมาด้วยหนังสือชื่ออะไรครับ
<laughs> ร้องเดียว ครับใช่ครับ เคยครับพี่ หนังสือชื่อเด็กไม่รู้จักโตครับ
มันเกี่ยวกับอะไรหนังสือนั้น
เกี่ยวกับเด็กที่ไม่ยอมโตพี่ก็คือเป็นเป็นนิยายที่ผมเขียนเกี่ยวกับเด็กที่ความจำเสื่อม
อืม
แล้วก็นอนไม่หลับแล้วก็ไม่ไม่ยอมโต
อืม
อืม
ซึ่งมันเป็นเหมือนกับเยาวกรรมเอ่อวรรณกรรมเยาวชน
อ๋อสำหรับ
อ่าฮะ
ใช่
เด็กใช่ไหม
สำหรับเด็ก
ใช่ครับ
ทำไมถึงเขียนอะไรคุณมีเป็นคนเครียดนะเพลงแรกมาที่เรารู้จักคุณ
เข้าป่า
แม่งก็เข้าป่าแล้ว
เข้าป่าแล้ว
วันที่สองโต๊ะจีน
เข้าป่าไม่เครียดนะเข้าป่าหนีเข้าป่า อันนี้อันนี้โต๊ะจีนก็เพลินๆพี่ลองฟังเพลงเต็มๆมันจะแบบสนุก
ฮะ
แต่อันนี้ผมเอามาเป็นอะคูสติก
อืม
แล้วก็งงว่าเพลงตอนแรกทีมงานบอกพี่มดเดินเข้าป่ามึงจะเอามันทำไมเดินเข้าป่าสักแป๊บเดียวมันดังจริงๆเว้ย
ดังสองร้อยกว่าล้านวิวนะตอน
สองร้อยกว่าล้านวิว
อ๋อ
นี้ดัง
เอ
แล้วพี่เคยแล้ว
จริงๆ
อดังมาก
พี่แล้วพี่เคยเข้าป่าไหมครับ
ฮะพี่ก็เข้า
คุณป่าป่าเข้าอยู่ป่าเดียว
ป่าอะไรฮะ
เข้าอยู่ป่าเดียวเท่านั้นแหละ
เออเออแล้วยังไม่ออกมาด้วยนะ
ผมไม่
ก็อยู่เนี่ย
ยังไม่ออกเลยเหรอพี่
วนอยู่ในป่าไม่ได้หลงอะไรอยู่ในนั้น
ครับผม
นี่ ช่วงหน้าครับอย่างเดี๋ยวค่อยร้องแล้วกัน
อืม
ครับ
ครั้งที่แล้วมาประกาศว่ามีลูกชายแล้ว
อ่าฮะ
ครับ
ครับผม
คุณกำลังเป็นแบบขวัญใจของสาวๆอยู่เลย
อืม
ฮะ
อยู่ดีทำไมอยู่ดีเนี่ยเอ้ยประกาศว่าเรามีลูกแล้ว
จริงๆก็ไว้คุยกันช่วงหน้าครับ
อ้าว
อ้าว อ้าวไม่ใช่เหรอ
โฆษณาก่อน
คุยกันเลยอ่ะ
โอเค
สนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งอยู่คู่ครัวไทยมากกว่า หกสิบ ปี
แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี